แต้วณฐพรปล่อยภาพเซตถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนจับตามอง เพราะว่าคู่นี้คือยืนหนึ่งในเรื่องความหวานสำหรับความรักของนางเอกสาวแต้วณฐพรกับไฮโซไนปนัยพรประภา ที่หลังจากได้เปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการก็มักจะมีภาพหวานๆออกมาได้เห็นกันอยู่ตลอดจนหลายๆคนเองก็ยกให้เป็นคนคลั่งรักอีกหนึ่งคนเลยแหละค่ะเมื่อวันก่อน 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ1ปีที่ทั้งคู่นั้นได้ตกลงคบหากันเป็นแฟนซึ่งในวันฉลองนั้นความหวานของแต้วและไฮโซไนก็ยังคงพุ่งปรี๊ดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนโดยทั้งคู่นั้นไปดินเนอร์กันเล็กๆช่วยกันทำอาหารฉลองด้วยกันอย่างโรแมนติกแถมงานนี้แต้วและไฮโซไนก็ยังมีการ์ดบอกความในใจกันและกันอีกด้วยบอกเลยค่ะว่างานนี้แก๊งๆเพื่อนเฟอร์บี้ก็ต้องเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบแต่ก่อนหน้านี้สาวแต้วเองก็ได้พาครอบครัวและหวานใจอย่างไฮโซปนัยพรประภาไปพักผ่อนหย่อนใจกับทริปจังหวัดกระบี่โดยมีโมเมนต์สุดแฮปปี้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งที่ทางด้านไฮโซปนัยก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแต้วแต่ก็พลาดโมเมนต์ไม่ได้เพราะว่าโพสต์ภาพคู่เป็นเซตคู่กับไฮโซประไนที่บอกเลยค่ะว่าแต่ละช็อตนั้นเขาก็อดคิดกันไม่ได้จริงๆเลยค่ะว่ามันจะใช่ซีนขอแต่งงานกันหรือเปล่าสวยไปเสียหมดเลยภายใต้เสื้อคลุมตัวใหญ่นั้นหลังจากสาวแต้วโพสต์ไม่นานไลค์ก็ทะลุแสนเลยแหละค่ะทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่เพราะว่าก่อนหน้านี้สาวแต้วเองก็ได้พาแฟนไปทานข้าวกับครอบครัวโดยได้กล่าวไว้ก็ดีค่ะเหมือนเราค่อยๆทำความรู้จักกันทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเนอะเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปเหมือนทางครอบครัวคุณแม่รวมไปถึงแก๊งเฟอร์บี้ก็ไฟเขียวแล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกหวังดีด้วยและเราก็เชื่อว่าเขาจะต้องหวังดีกับเราเราเลยอยากจะพาไปรู้จักกับคนที่เราอยากให้รู้จักคำว่าไฟเขียวถ้าจะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้จะบอกว่าใช่ก็ไม่เชิงเพราะอย่างตอนที่เราเป็นแฟนกับพี่ต้นเราก็ยังอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่มาโดยตลอดแต่ก็ยังโดนติโดนว่าเราก็เลยว่ามันไม่ใช่คำว่าไฟเขียวขนาดนั้นเพราะว่าทุกๆอย่างในชีวิตเราเราจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาคงไม่ได้มีไฟเขียวไฟแดงอะไรอย่างที่ว่าหรอกค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วล่ะค่ะที่ต้องรอลุ้นกันไปว่าจะเข้าประตูวิวาห์กันเมื่อไหร่ต้องรอคำตอบจากทั้งคู่กันด้วยแหละค่ะเพราะว่าพากันไปรู้จักครอบครัวแถมพาไปรู้จักแก๊งๆเพื่อนกันหมดแล้วงานนี้ก็คงเหลือแค่ฝ่ายชายขอแล้วล่ะค่ะ